เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมกิจการท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับสานต่อประกอบกิจการต่อได้เลย เป็นไม้บ้านนะครับรีสอร์ทร้านอาหารแล้วก็โกดังด้วยบนพื้นที่สี่ไร่สามงานครับเกือบห้าไร่ครับสี่ไร่สามงาน สิ่งปลูกสร้างต่างๆสภาพดีทาสีนิดหน่อยก็สวยเหมือนใหม่ ไม่เก่าไม่โทรม มีสิ่งปลูกสร้างหลายอย่างเลยครับเช่นโกดังเก็บผลผลิตการเกษตรเก็บเครื่องมือการเกษตรมีหอประชุมร้านอาหารพื้นที่สวนครับลานจอดรถขนาดใหญ่ น้ำประปาพร้อมไฟฟ้าพร้อมครับ มีบ่อน้ำให้ด้วยครับ ไปทำเรือนแพได้เลี้ยงปลาก็ได้ เอกสาร ถูกต้องครบถ้วนนะครับหลักหมุดถูกต้องครบถ้วน อยู่อำเภอบรรพตพิสัยนะครับแปลงนี้จังหวัดนครสวรรค์ ใกล้ถนนใหญ่เข้าออกสะดวกรถใหญ่เข้าได้บรรยากาศดีครับเงียบสงบเป็นส่วนตัวต่อยอดทำรีสอร์ทโฮมสเตย์ร้านอาหารศูนย์ประชุมได้เลย ระบบสาธารณูปโภคครบครันใกล้แหล่งชุมชนใกล้ท่องเที่ยวด้วยใกล้ปั๊มปตทแค่สามนาทีเท่านั้นเองใกล้โรงพยาบาล ใกล้ตัวอำเภอ สามถึงห้า นาทีครับใกล้เขาหน่อครับเป็นแหล่งท่องเที่ยว เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับสนใจนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ